สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาซ่อมมอไซค์ค่ะ มอไซค์สตาร์ทไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นที่อะไรนะคะ ช่างทองบอกว่าให้ไปดูที่ไฟหัวเทียนก่อนเลยค่ะเนาะ สตาร์ทไม่ติดเราก็ต้องเริ่มจากหัวเทียนก่อนเลย ซึ่งช่างทองก็ได้รื้อ body ไปแล้วบางส่วนนะคะ
เราก็จะมีหัวเทียนมาเพื่อความ รวดเร็วนะครับ ไม่ต้องถอดท่อถอดออกนะ
นี่ค่ะ นี่คือวิธีเช็คไฟหัวเทียนนะคะ
แล้วเราก็สตาร์ทนะครับ ดูไฟตรงนี้
ดูไฟตรงปลายหัวเทียนนะ
อ่าไม่มีไฟนะครับ
อีกทีได้ไหมคะ ภาพมันมัว อ่ะ โอเค ไม่มีไฟนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ
เราจะ ลองว่าไฟมัน ตรงไหนมันเสียนะครับ
นี่ค่ะ นี่คือสภาพที่
เราก็จะใช้มิเตอร์นะ มิเตอร์วัด
พี่ทองว่าเดี๋ยวเราใช้มิเตอร์วัดนะคะ ว่าจะดูว่าตรงไหนมันเสียเช็คยังไงเนาะ คือรถคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะคะ
คือตัวนี้จะมาบอกนะครับ ทั้งช่างทั้งรู้ทั้งไม่รู้นะครับ
พี่ทองบอกว่าจะมาบอกทั้งช่างแล้วก็ทั้งคนที่รู้และก็ไม่รู้นะคะ
ครับผมเพราะว่ามัดไฟนี่มันเป็นอะไรที่
เดี๋ยวช่างถือให้ดีกว่า
สลับซับซ้อนนะครับ
เพราะว่าการวัดไฟมันสลับซับซ้อนนะคะ ช่างทองบอกนะ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็น
ที่พี่ทองจับอยู่
ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะเข้าคอยสตาร์ท
เข้าคอยสตาร์ทนะคะเนาะ
ตอนตอนนี้คือไฟมันไม่ไปที่หัวเทียนนะ
เนี่ยค่ะ
เราก็จะมาไล่ไฟชุดนี้ดู
ไฟมันไม่ไปที่หัวเทียน พี่ทองบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาไล่ไฟชุดนี้ดูนะคะ
ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเข้ากล่องไฟชาร์จนะครับ
ตัวนี้คือไฟที่เข้ากล่องไฟชาร์จนะคะ
เดี๋ยวเรามา ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องสตาร์ทนะ เราลอง
มันมีปัญหาตรงที่มันสตาร์ทไม่ติดค่ะ มอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ
ก็จะปรับไปที่ เอาห้าสิบโวลต์นะ จะได้เห็น เข็มขึ้นเยอะๆนะ
พี่ทองบอกว่าปรับแอมป์ไปที่ห้าสิบโวลต์
อ่า แล้วก็สายบวกใส่นี่เลยนะ
สายบวกเอาใส่ที่สายสตาร์ทเลยเนาะ ใช่ไหมคะ
แล้วก็ตัวนี้ตัวลบก็ลงหัวน็อตเลยนะครับ
สีแดง ตัวลบก็ลงที่หัวน็อตเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พี่ทองกำลังสตาร์ทนะคะ ขาข้างโน้นกำลังสตาร์ทนะคะ
ลงใกล้ๆกันก็ได้ลงใกล้ๆกันจะได้ใกล้มิเตอร์
อ่ะใกล้ๆกัน นี่ค่ะ นี่นะคะ
นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวค่ะ มันเกมันไม่เห็นนะ มันสะท้อนนะพี่ทอง อ๋อ นี่นี่โอเค
ขึ้นนะครับ
มันเด้งอ่ะ อ่า เวลาสตาร์ทแล้วมันก็จะเด้ง นี่นะคะดูตาม
อันนี้คือไฟออกนะครับ ไฟตัวนี้ออกเกินห้าสิบโวลต์นะ
พี่ทอมบอกว่าไฟออกเกินห้าสิบโวลต์นะคะ
ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ถือว่าใช้ได้
แล้วก็
นี่คือวิธีเช็คนะคะ
ปรับมาที่สองสองร้อย สองร้อยห้าสิบดูนะ
ปรับมาที่สองร้อยห้าสิบดูนะคะ
เอานะ
นี่ค่ะ
ก็จะออก ตั้งแต่ห้าสิบยันถึงประมาณเจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้นะ
ออกห้าสิบถึงเจ็ดสิบนะคะ ประมาณนี้นะ
แล้วก็ทำการเสียบสายเข้าไปนะ
พี่ทองว่าเสียบสายเข้าไปที่เดิมค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเช็คนะคะ
แล้วก็ สายตัวนี้ มันจะมาเข้ากล่องนะครับ กล่องตัวนี้นะ
พี่ทองว่าสายตัวนี้จะมาเข้ากล่องตัวนี้ เราต้องถอดกล่องดูเหรอคะ
เราก็ถอดกล่องเช็คเลย ทีนี้ก็ให้เราวัดมิเตอร์เลย ว่าสายมันขาด ตรงไหนหรือเปล่า
เช็คกล่องเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับเช็คที่สายครับ
อ๋อ เช็คที่สายนะคะ
แล้ว ตัวนี้คือไฟออกแล้วแต่เราจะเช็คดูว่าสายมันขาดหรือเปล่า
ไฟมีไฟออกนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่าสายมันขาดไหมเนาะ
ปลายเส้นหนึ่งเรามาตรงที่คอย คอยนี้นะครับ
คอย
คอยจุดระเบิดนะ
คอยจุดระเบิดตรงไหนคะสาย
ชี้ให้ดูด้วยพี่ นี่นะ เราจะมาใส่ตรงนี้นะ แล้วเราก็วัดดูนะครับ ถ้าสายมันไม่ขาดมันก็จะมีเสียงร้องนะ
ถ้าสายไม่ขาดจะมีเสียงร้องนะคะเนาะ แสดงว่าสายไม่มีปัญหา
อืมสายใช้ได้นะครับ
ได้ยินไหมคะ สายใช้ได้ค่ะ มีเสียงนะ
ดังนั้นก็คือ ตัวที่เสียก็น่าจะเป็นกล่องไฟตัวนี้นะครับ
พี่ทองบอกว่าตัวที่เสียก็คือกล่องไฟนะคะ น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะช่างทอง
เดี๋ยวเราก็
ลองเปลี่ยนตัวนี้ดู
ทำการ
เนาะ
เอากล่องไฟนำมาเพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ
อ๋อ นี่ค่ะ พี่ทองได้เตรียมกล่อง กล่องแบบนี้ กล่องใหม่แล้วนะคะ ค่ะ ชัวร์นะคะ
อืม แต่ว่าเวลาเปลี่ยนให้ดูปลั๊กมันนะครับ ว่ามันล้มหรือเปล่านะ เพราะว่า
พี่ทองบอกว่าตอนเปลี่ยนให้ดูปลั๊กมันด้วยนะคะ ว่าปลั๊กล้มหรือเปล่านะคะถ้ามันล้มแล้ว
เพราะว่า
ต้องแต่งมันเหรอคะ
แต่งให้ตรงครับ เพราะว่าอะไหล่ตามท้องตลาดทั่วไปมันก็ยังไม่ใช่ของแท้นะ
นะคะ
พอเราใส่แล้วก็ ทีนี้ก็ ลองสตาร์ทได้เลยครับ
เราได้เปลี่ยนกล่องนี้ไปหนึ่งกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูไฟหัวเทียนกันนะครับ
อ๋อ แล้วก็ไปดูไฟหัวเทียนตอนแรกที่มันไม่ติดเนาะ พอเราเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทุก ทุกคนเห็นไหมคะ อ่ะค่ะ
อย่าให้ภาพสว่างต้องให้ภาพมันมีมุมมืดหน่อย
โอเค อ๋อ นี่ค่ะ เห็นแล้ว เห็นไหมคะทุกคน
อ่า
อืม ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเลยนะคะ ว่ามันจะมีไฟอยู่ตรงหัวป่ะ
อ่ามีไฟออกมาแล้วนะครับ เราก็ ใส่หัวเทียนเข้าไปเลย
อืม อ๋อ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่หัวเทียน เราแค่ลองเนาะ ติดแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ติดแล้วนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ก็
สตาร์ทติดแล้วค่ะ
ถ้าเป็นใครมีอาการแบบนี้ก็
คลิปนี้ก็
ให้ลองเช็คแล้วก็ หรือว่าถ้าไม่อยากเช็คก็เปลี่ยนกล่องได้นะครับ
ถ้าไม่อยากเช็คเพราะมันดูดูทำไม่เป็นก็เปลี่ยนกล่องก็ได้เลยนะคะ เปลี่ยนกล่องตัว ตัวนี้นะคะ เนาะ อาการสตาร์ทไม่ติดนะคะ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ เมื่อกี้พี่ทองได้ตั้งขึ้นเนาะ เพราะว่าพอสตาร์ทแล้วมัน เหมือนมันวูบนะคะ ค่ะ ก็ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ